สวัสดีค่ะ ลงทุนนั่งรถเมล์สองต่อนะคะ จากบ้านมาในเมืองจากในเมืองไปอีกนะคะอ้อมที่นะคะสิไปเอา รับพัสดุนะคะ จากสาวสกลระเบอปลายนอร์เวย์นะคะ น้องโสมนะคะ สาวสกลคือกันเพิ่นฝากน้องงัวมาให้นะคะอยู่ประเทศนอร์เวย์นำกันแต่อยู่คนละอำเภอ อยู่คนละเมืองเนาะค่ะอยู่ไกลกันอยู่เพิ่นฝากพัสดุมาให้ น้องงัว2 กิโลมั้งค่ะ ก็เลยสิไปเอาเนาะค่ะ เขาบอกว่ามันมาแล้วแต่มื้อวานนี่ ก็เลยออกมาเอามื้อนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนไปฮอดนะคะ ตอนไปรับนะคะ ตอนนี้อีกตั้งไกลอยู่ค่ะ เบอร์นี่ก็เกือบสุดสายนะคะนะเบอร์ นี่เกือบสุดสาย มันอยู่โค้ง เดี๋ยวเราตัดไปฮอดหมองอัน ไปรับเนาะค่ะเนาะตรงนี้นะคะมารับ ถึงแล้วนะคะ มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ในห้างเลยค่ะ มันอยู่ในหมองบูติกที่ขายกับเขาเลยค่ะ อ้อมเมืองมาเลยนะคะ มารับนี่ค่ะ ไปรษณีย์เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ได้มาแล้วนะคะเนี่ยคือกล่องนะคะ ใส่กล่องโฟมมาให้น่ารักมากเลยนะคะ <laughs> เนี่ยได้แล้วนะคะ เรากำลัง ขึ้นรถเมล์กลับบ้าน รถเมล์อย่างใหญ่ยาวเลยนะคะ คนไม่ค่อยมี ข้างนอก ดูวิวข้างนอก มีแต่หิมะ แดดออกนะคะ แดดออก มีแดดด้วย แสงแดดด้วย เอามาเบิ่งนะคะฮอดบ้านแล้วนะคะ เป็นรับมาถึงบ้านแล้วนะคะ กล่องค่ะกล่อง ไปรษณีย์นะคะ จากสาวสกลระเบอนะคะ น้องโสมนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝากน้องงัวมาให้กินนะคะ อยู่ประเทศนอร์เวย์นำกัน แต่อยู่คนละเมืองเนาะค่ะ เพิ่นส่งมามื้อวันจันทร์ มื้อนี้ฮอดแล้วเนาะค่ะเนาะโอ้ยมันบ่ชัด กล่องคือบ่ชัดแท้ มึงนี่กล่องข่อยคือบ่ชัด นี่นะคะเนาะ เนี่ย แกะออกมาแล้วนะคะ นี่มันจะเป็นจั่งซี่นะคะ น้องงัวนะคะ น้องงัวนะคะ โอ้โหส่งมาหนึ่งถุง สองถุง สามถุงนะคะ อย่างเยอะเลยนะคะเด้อ สามถุงค่ะ มีแต่ถุงใหญ่ๆนะคะ น่องงัวเด้อค่ะเด้อ ในกล่องนี้มีแต่น่องงัวเด้อค่ะ โอ้ย วาสนาอยู่เมืองนอกได้กินน่องงัว วันนี้สิอ่อมนะคะเด้อ มันนิ่มแล้วนี่ เดี๋ยวอ่อมเลยนะคะ ได้ผักมาแล้วด้วยนะคะ ไปซื้อผักใบชะพลูค่ะ ใบผักอีเลิศนะคะ มาเรียบร้อยแล้วจะอ่อมเลยนะคะ เดี๋ยวมาอ่อมกินกันเลยนะคะ เดี๋ยวเอาถุงใดออก เอาถุงใดมาอ่อม ถุงใดก่อน ถุงนี้ก็ได้นะคะเนาะ เดี๋ยวจะอ่อมถุงนี้นะคะ นี่เด้อจ้ะ เสร็จแล้วนะคะ น่องงัวนะคะ ให้เบิ่งตอนเนี่ยอ่อมแล้วเลยนะคะ ไปได้ใบชะพลูมาแค่กำเดียวก็เลยซื้อต้นหอมแล้วก็ผักชีลาวนะคะ อย่างละกำมาอ่อมใส่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเด้อ อ่อมน่องงัวเด้อค่ะ อยู่นอร์เวย์ก็ได้กินอ่อมน่องงัวเด้อค่ะบัดนี้ <laughs> หิวข้าวนะคะ แช่ข้าวเหนียวบ่ทันก็เลยสิกินกับข้าวสวยเนาะค่ะเนาะ หน้าตาก็สิได้ส่ำนี้เลยนะคะเนาะ อ่อมว่าสิใส่แต่ผักอันใบชะพลูผักอีเลิศ แต่ว่ามันมีกำเดียว ไปบ่ทันเนาะค่ะเนาะ ผักมาแต่มื้อวานนี้ก็เลยได้กำเดียว เป็นไดคะ พอใช้ได้บ่คะ อ่อมน่องงัวนะคะเด้อ บ่แม่นอ่อมน่องเมียเด้อค่ะ อ่อมน่องงัวนะคะเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ ไข่สายใหญ่ๆเลย ขอบคุณนะคะ สาวสกลระเบอน้องโสมนะคะ ที่อยู่นอร์เวย์นะคะ ขอบคุณของที่ส่งมาให้นะคะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ น่องงัวจากสาวสกลระเบอบายนอร์เวย์เลยค่ะเด้อ นี่เด้อ